สวัสดีวันเด็กค่ะ เด็กๆทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่ใจยังเด็กอยู่นะคะ หรือผู้ใหญ่ที่หน้าเด็กอะซึ่งวันนี้ค่ะตรงกับวันเด็กนะคะ เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม ก็จะตรงกับวันเด็กแห่งชาติของทุกๆปีเลยค่ะ โดยคำขวัญวันเด็กสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง รวมกันสร้างประชาธิปไตย นี่คือคำขวัญในปีนี้ค่ะของนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะเขาก็ได้บอกว่าผมอยากให้เด็กไทย enjoy กับการใช้ชีวิตในวัยเด็ก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีโลกทัศน์ที่กว้าง มีความเป็นไทยพร้อมๆกับมีความเป็นสากล เป็นพลเมืองของโลกที่สามารถเคารพความแตกต่างหลากหลายได้ เพื่อรวมกันสร้างสังคมประชาธิปไตยที่เข้มแข็งต่อไปค่ะ โดยวันนี้นะคะเป็นวันเด็กแห่งชาติค่ะ ทาง Bright Entertain ของเราเนี่ยนะคะก็มีตัวอย่างหนูน้อย ที่เรียกได้ว่า enjoy กับการใช้ชีวิตสุดๆ แล้วก็น่ารักมากๆ แถมตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นที่รักของชาวเน็ต FC ทุกๆท่านอีกด้วยค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากน้องยูจิน ลูกสาวสุดน่ารักของแม่เจนนี่รัชนกค่ะ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับป๊าป๊ายิวฉัตรมงคลนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งหากใครได้ติดตามหนูน้อยคนนี้อยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าน้องยูจินของเราหรือน้องยูยูของเราเนี่ยนะคะ ก็น่ารักขึ้นทุกวันทุกวินาทีกันเลยทีเดียว บวกกับพัฒนาการที่ก้าวกระโดดขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ ในวัยที่ไม่ถึงสองขวบเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก่งมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการช่วยแม่เจนนี่ไลฟ์ขายของนะคะ หรือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวน้อย ก็เรียกได้ว่าเรียกลูกค้าให้แม่เจนนี่ได้มากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะน้องยูจินเนี่ยก็ยังกินผักเก่งมากอีกด้วยค่ะ เพียงวัยไม่ถึงสองขวบเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอแม่กินผักแล้ว แล้วก็เคี้ยวผักตุยตุยตุยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม น่ารักน่าเอ็นดูเอามากๆนะคะ จนเหล่าบรรดาชาวเน็ตเนี่ยเขาก็แห่ชื่นชมป๊าป๊ายิวกับคุณแม่เจนนี่ค่ะ ว่าสอนลูกกินผักดีมาก หรือแม้กระทั่งการนับเลขหนึ่งถึงสิบเนี่ยน้องยูจินเขาก็นับได้แล้วนะคะ แล้วน้องเนี่ยนะคะเขาก็ยังจำหน้าคนแล้วก็จำชื่อคนได้แล้วด้วย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะน้องยูจินของเราเนี่ยมีความเก่งแล้วก็ความน่ารักเหมาะสมกับวัยเลยจริงๆ สมกับคำที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้ค่ะว่าผมอยากให้เด็กไทย enjoy กับการใช้ชีวิตในวัยเด็กใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม